สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำใบงานเรื่องห้องนอนห้องน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของห้องนอนและห้องน้ำกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของห้องนอนนั้นนะคะ เป็นที่นอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็ประโยชน์ของห้องน้ำนั้นนะคะ เป็นที่ทำความสะอาดร่างกายและขับถ่ายของเสียนั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่ในห้องนอนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ภาพที่หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าห้องนอนนี้มีอะไรอยู่บ้างคะ มีหมอน มีผ้าห่ม แล้วก็มีโคมไฟ มีที่นอน แล้วก็มีตุ๊กตา ต่อไปนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีกระจกค่ะ แล้วก็อ่างล้างหน้าสบู่ แล้วก็ฝักบัว แล้วก็โถส้วมนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำใบงานกันแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบงานของคุณครูในวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ โยงภาพคนไปหาภาพสถานที่สัมพันธ์กันแล้วระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเด็กผู้หญิงกันก่อนค่ะเด็กๆ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาก็ถือแก้วน้ำแล้วก็แปรงสีฟันค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังจะไปไหนคะเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาแต่งตัวแบบนี้แสดงว่าเขากำลังจะไปอาบน้ำแปรงฟันนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาลากเส้นกันแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปทำใบงานกับครูต่ายกันได้เลยค่ะ เด็กๆเห็นเด็กผู้หญิงถือแปรงสีฟันอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเห็นเด็กผู้หญิงถือแปรงสีฟันอยู่แล้วนั้น เด็กๆก็ต้องโยงเส้นนะคะ จากแปรงสีฟันนี้นะคะ ไปหาห้องนอนค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นเด็กผู้หญิงถือแก้วน้ำไหมคะ เมื่อเด็กๆเห็นเด็กผู้หญิงถือแก้วน้ำแล้ว ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ตั้งแต่แก้วน้ำนั้นนะคะ ไปหาห้องน้ำค่ะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เวลาเด็กๆระบายสีภาพนะคะ เด็กๆต้องค่อยๆระบายนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ